ข้างหลังของเฟย่าตรงนู้นนะคะ จะเป็นเกาะล้านนะคะ
โอ้วิวสวยมากเลย
หาดตายายหาดตายายไปหาดตายายหาดตายาย
ไปเล่นน้ำที่หาดนวล
ใช่
งั้นเรารีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า
ใช่
ฟ้าให้10เต็ม10เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะคะ เรากำลังจะไปเกาะล้านนะคะ เรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ฟ้าค่ะน้องเฟย์วันนี้พี่ฟ้าขอไปเที่ยวกับน้องเฟย์ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เรือกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวรอชมกันนะคะว่าบรรยากาศในเรือจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่นะคะเราจะขึ้นเรือกันแล้ว เรือข้างหลังเราใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเรือใหญ่นะคะ ที่จะไปเกาะล้านค่ะ เรือสตาร์ทแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะคะ ข้างหลังของเฟย่าตรงนู้นนะคะ จะเป็นเกาะล้านนะคะ ที่เฟย่าจะไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาพี่สาวเราไปเที่ยวเกาะนั้นนะคะ ก็อีกสักพักเราจะถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอจอดอีกสักครู่ค่ะ พี่ฟ้าเราถึงเกาะล้านแล้วไปเที่ยวกัน
โอเคพี่ฟ้ามาครั้งแรกเลยต้องฝากให้น้องเฟย่าช่วยพาพี่ฟ้าไปเที่ยวด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วน้องเฟย่ามาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
จะ10 ครั้งแล้ว
โอ้โหพี่ฟ้ามาครั้งแรกเลยฝากน้องเฟย่าพาพี่ฟ้าไปเที่ยวรอบเกาะล้านเลยนะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่เกาะกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะน้องเฟย่าไปกันเลย น้องเฟย่าวิวดีมากเลยน้ำนี่แบบสวยมาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเที่ยงเรามาว่ายน้ำกันเนาะ
โอเคค่ะ
น้องเฟย์คะแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันก่อนคะเนี่ย
เราจะไปไหว้พระกันค่ะ
เราไปกันยังไงคะตอนนี้
รถกอล์ฟค่ะ
คันนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคใครขับให้เราคะน้องเฟย์
คุณพ่อค่ะ หันมาเร็วหันมาเร็วงั้นเราไปกันเลยค่ะ พี่ฟ้าตรงนี้เป็นจุดชมวิวของทางเกาะล้านเลยไปดู
พาพี่ฟ้าไปดูหน่อย
วิวกันนะคะ
โอ้วิวสวยมากเลย
ใช่แล้วพี่ฟ้า
อันนั้นเขาเรียกว่าเรือขนสินค้าหรือเปล่าคะน้องเฟย์
ใช่แล้วพี่ฟ้ามันคือเรือขนสินค้า
เมื่อกี้ที่เรามาเราก็มาทางนั้นแน่เลย
ใช่แล้วค่ะ พี่ฟ้าคะเรามาถึงองค์พระใหญ่กันแล้ว เป็นไงบ้างคะทางขึ้นชันไหมอะไรไหมคะ
ถ้าพี่ฟ้าขับรถมาเองนะพี่ฟ้าจะกลัวมากแต่ว่าตอนนี้เรามีรถกอล์ฟไงพี่ฟ้าเลยไม่กลัว
โอเคค่ะงั้นเราไปไหว้พระกันเถอะค่ะพี่ฟ้า
ไปกันค่ะ เอาเลิกเอาชัยก่อนก่อนจะว่ายน้ำกันเนาะ
ค่ะ คนละ3 ดอกก่อนเราจะไหว้พระเราต้องจุดธูป3 ดอกกันนะคะพี่ฟ้า เดี๋ยวหนูหยิบให้นะ
นี่น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะเอาไปจุด พี่คะเราไหว้พระกันเสร็จแล้วเราไปหาตายายกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูโขดหินก่อนแล้วค่อยคิดต่อค่ะ
โอเคเที่ยวเรื่อยๆเนาะไป ตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะน้องเฟย์
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายายแล้วค่ะมาทางลัดค่ะก็เลยโดนซักเส้นไปซักเส้นมา
<laughs> มา ตกใจหมดตอนแรกนึกว่าหลงกันแล้ว
ใช่
GPS แบบมาทางลัดไง
ไปค่ะพี่ฟ้า
ไปดูหาดกัน
หาดตายายหาดตายายไปหาดตายายหาดตายายหาดตายาย พี่ฟ้าดูหินสิ
คือจะมาแล้ว น่าเสียดายเนาะเฟย่าที่หาดเนี้ยลงเล่นน้ำไม่ได้ ถ้าเล่นน้ำได้นะพี่กับเฟย่าก็ต้องแบบนู่นไปถึงนู่นเลยกลางทะเล
โอ้โหกลางทะเลขอพี่
<laughs> ไปค่ะ
พี่ฟานเดี๋ยวเราไปหาดนวลกันดีกว่า
เพราะว่าเราจะเล่นน้ำกันแล้ว
ใช่
ที่หาดตายายเล่นน้ำไม่ได้หรือไปเล่นน้ำที่หาดนวล
ใช่
งั้นเรารีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า
ใช่
จะได้รีบเล่นน้ำ
พี่ฟานเราลงไปเล่นน้ำทะเลกัน
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่หาดนวลแล้วค่ะ
ในงานนะคะ
ไปกันเลยนี่ชุดพร้อมมากแล้วพร้อมเปลี่ยนมากไป
ชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามากัน
ชอบ ตรงไหนให้เอาปากกา น้องเฟย์เราลงเล่นน้ำกันแต่ว่าพี่ฟ้าขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะอุ๊ย ท่านแม่รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเทียนนะคะ นี่นะคะจะเป็นทะเล
ค่ะเดี๋ยว ฟ้ากับน้องเฟย่านะคะก็จะไปเดินเล่นตรงนั้นเราจะไปเดินชมวิวกันค่ะว่าหาดเทียนจะสวยแค่ไหน
โอเค เราจะไปเดินบนสายน้ำนี่
ไปเลยค่ะเฟย่า มาแล้วต้องเที่ยวให้คุ้ม
นี่ ทะเลสวยจังเลยค่ะพี่ฟ้า
ใช่น้ำใสมากดูสิเห็นโขดหินเลย
มีปลาด้วย มีปลาด้วย เดินยาก
เดินเตะน้ำทะเลกัน
<laughs> รู้นะพวกคนคิดอะไรอยู่
สำหรับวันนี้นะคะได้พาทุกคนมาที่ล็อกโควิลล่าค่ะซึ่งจะเป็นที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูว่าตัวห้องเนี่ยจะสวยน่าพักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สำหรับห้องพิเศษของล็อกโควิลล่านะคะก็จะมีแค่2ห้องเท่านั้นค่ะเพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันพิเศษยังไงงั้นตามฟ้าไปดูเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นทางเข้าของ Rocco Villa เบอร์ 01 ค่ะ ก็จะเป็นห้องที่ทางเราพามาดูนะคะ ทีนี้ตรงนี้ยังสวยขนาดนี้ ข้างในจะสวยขนาดไหน ต้องรีบตามฟ้ามาดูแล้วค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของห้อง Rocco Villa 01 ค่ะ บรรยากาศหน้าห้องดีมากๆ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าห้องของ Rocco Villa เบอร์ 01 ค่ะ จะบอกว่าข้างหน้าเป็นกระจก แถมมีสระว่ายน้ำที่ส่วนตัวส่วนตัวอีกด้วยค่ะ ค่ะฟ้าจะพาไปดูสระน้ำแล้วก็ในตัวห้องกันนะคะ ไปเลยเลยค่ะ นี่คือสระน้ำของเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามีน้องเฟย่าเมื่อกี้นี่เองเล่นอยู่ไม่ยอมลุกเลยเพราะส่วนตัวมาก ฟ้าจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเขาตกแต่งยังไง แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ Exclusive แบบไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีเตียงมาตรฐาน นุ่ม นิ่มสบายมาก แถมยังมองวิวทะเลได้สบายอีกด้วย สดใสมากๆค่ะ ดูจากผ้าขนหนูที่วางอยู่บนที่นอนนะคะ เห็นเลยค่ะว่าใส่ใจจริงๆ รู้สึกได้ถึงความใส่ใจของที่นี่ โดยรวมแล้วเฉพาะเตียงตรงนี้เนี่ยฟ้าให้10เต็ม10เลยค่ะ น่านอนน่าพักผ่อนหย่อนใจมากๆ และนอกจากที่นอนที่เราสามารถมองเห็นสระทะเลได้แล้วนะคะ และยังมีทีวีที่อำนวยความสะดวกให้เราได้อีกด้วย สามารถหมุนได้ ตรงนี้ฟ้ามองว่าสะดวกมากๆ ภายในตัวห้องนะคะ ก็มีโซฟาให้นั่งเล่น นั่งอ่านหนังสือ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ สามารถพลางดูทะเลไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูห้องข้างในนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคน นอกจากห้องน้ำที่ตกแต่งภายในหรูหราแบบ Exclusive แล้ว ที่นี่เขายังมีห้องครัวให้ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็คือห้องครัวจะเห็นได้ว่ามีทั้งเครื่องชงกาแฟ กาน้ำร้อน แถมยังมีตู้เย็นให้อีกด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่ะ มีให้ถึง2อ่างเลยนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับห้องพักขาดไม่ได้ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ก็ exclusive มากๆเลยค่ะ ประตูเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ทางซ้ายมือของฟ้าก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับการใช้ในการอาบน้ำ ถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อย สังเกตได้เลยถึงความใส่ใจค่ะ โถสุขภัณฑ์ก็ถูกทำความสะอาดเป็นอย่างดี ไม่มีคราบสกปรก แถมสะอาดมากๆด้วยค่ะ ในส่วนของการอาบน้ำก็จะมีฝักบัวทั้งหมด 2 สาย คือสายอาบน้ำกับสายสูง สามารถเลือกใช้ตามความชอบความถนัดของแต่ละคนได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสะดวกมากๆ ในส่วนของโถสุขภัณฑ์และก็ห้องอาบน้ำของเรานะคะ ก็จะมีกระจกใสกั้นอยู่เพื่อไม่ให้ละอองเนี่ยไปกระทบถึงกันและกันค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องพักของ Rocco Villa แบบ Sea View ซึ่งมีแค่ 2 ห้องเท่านั้น ทางรายการก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้มาพักที่นี่ค่ะ เพราะว่าความสะดวกสบายที่นี่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ได้รับความใส่ใจจากทีมงานของ Rocco Villa ค่ะ อยากให้ทุกคนมานะคะ
พี่ฟานวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ ทริปเกาะล้านแล้วก็ห้องพักสวยๆจาก Rocco Villa เที่ยวกับน้องเฟย่าเนี่ยสนุกมากๆเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี